แม่ไม่ต้องห่วงนะ ข้อความยอดเงินใครขึ้นน่ะหนูอ่านอยู่แล้วนะคะ
ฮะ
แต่คนที่ไม่ขึ้นก็คือหนูไม่เห็นนะคะ
ของจ้าจ้าจ้า
มันไม่ได้เห็นขึ้นทุกเครื่องนะ แม่วันเพ็ญ200ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ลินเขาไปโทรถึงนู่นอ่ะ
ไม่น่าเลย
มองไม่เห็น
ดึงลงเวที
ตรงนี้มันเสียงดัง
อย่าถึงขั้นนั้นเลย
พี่ลินไปโทรไกลมาก
อย่าให้มันอายถึงที่นี่สิอายที่แถวบ้านเราก็พอ แถวกรุงเทพก็พอ โอเคนะขอบคุณครับ อะไรอ่ะ อ๋อติด สายสิญจน์แล้วฮะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดแขนคุณแม่ออกก็ได้ จะได้ง่ายหน่อย
หม่อมอ้อยหม่อมอ้อย
ขอบคุณครับ
หม่อมอ้อยกุหลาบมันติดสายสิญจน์นะ
จ้ะ ขอบคุณครับแม่
แม่มนแม่มนแม่มน อย่าเพิ่งขึ้นนะ
ขอบคุณครับ
บอกยังไงอะ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะ ของฝากจากเชียงใหม่ โอเคโอ้
แม่บีสิงคโปร์300ให้นะปา100เห็นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สัญญาณดีผ่านโอ้ยตอนหนูขึ้นมา
งั้นเอาตามที่ผมบอกก็ได้แม่
ตรงไอเนี่ยเขาโค้งเยอะๆอะสัญญาณหนูไม่มีอะกำลังโทรศัพท์อยู่อะสายตัดไปเลยอะสัญญาณหายไปตอนอยู่บนเขาอะ
ตัดแขนออก เอาออกได้ตัดแขนออก ครับลูกเชิญ มาต่อได้เลยครับ
ฝุ่นมันเยอะจริงๆนะคะ คนเยอะนะคะ คนเยอะเลยในงานนะคะ ตอนมานี่ไม่มีคนเลยอะ เอาไม่ออกจริงอะ ตัดแขนเลยสิคะ พี่ลินไปไหนเขาไปคุยโทรศัพท์รู้เรื่องไหมเนี่ย ไปทางไหนวะ โอนแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่นันคนสวยนะจ๊ะ ใกล้พม่าใช่ค่ะ แม่สอดมี สนามบินนะคะ อยู่ใกล้ๆงานเลย ไม่ไกล น้องไรอันบินมานะคะ หนาวไหม เริ่มเย็นแล้วค่ะ เริ่มเย็นหนาวแล้วค่ะ พอพาพือใหญ่เลยอะ พี่นิพัฒน์นี่เห็นหนูอารมณ์ร้อนหรือว่าอากาศมันร้อน หนาวไหมหนาวเหรอ แม่หนาวเหรอ แม่หนาวเหรอ นั่งรถมา7 ชั่วโมงค่ะ คนในพื้นที่มาเยอะมากเลยค่ะ พี่หลงทางแล้วว่า ยืนอยู่นั่นเนี่ย เธอจะรับไหวหรือเปล่า แม่ป้อมวังน้อยนะคะ